หนึ่งผลงานเพลงครับ นอกจากจะร้องเพลงลูกทุ่งไทยแล้วนะครับ ในมื้อนี้ มีอีกหนึ่งเพลงเอามานำมาฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับ เป็นเพลงพิเศษมากที่ปล่อยในวันเกิดของปายปายโอริโอ
ครับ
แล้วก็พิเศษอีกหนึ่งอย่างคือ เป็นชื่อของปายปายโอริโอ
ครับผม
เอามาตั้งเป็นเพลงด้วย
ผลงานเพลงนี้มีชื่อว่าเพลง
ธนดลครับ
ครับ
ชอบว่ะไอ้แจ็คกี้ เยี่ยม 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 เดี๋ยวเตะบอลชนะทีมแล้วกันเนาะ ฉัตรนภาครับ
ฉัตรนภาครับ
ขยับมาอีกดู ขยับมาอีก ลองฉัตรนภาหน่อย ขยับมาอีก ขยับมา ขยับมา เออ พอ พอ ยังจำได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเธอไม่เคยลืม ทุกที่ที่เราเคยไป ยังคงจดจำเอาไว้ในใจ บางครั้งก็แอบเผลอใจ คิดมากไปเหมือนกับเพื่อนกัน ห้ามใจแล้ว แต่ไม่ได้สักครั้ง ก็ใจมันรักเธอไปแล้ว แค่เธอเท่านั้น ฉัตรนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ และฉันจะรัก จะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉัน ยกให้เธอคนเดียว ฉัตรนภา หนึ่งผลงานเพลงครับ ผลงานเพลงพิเศษครับ มีอะไรมากมายอยู่ในเพลงนี้หลายอย่างเลย โอ๊ย โอ๊ย